สวัสดีครับบุญส่งฟาร์มครับ วันนี้ลุงบุญส่งก็จะได้จะนำ เสนอข้อมูลเกี่ยวกับ การ ให้หญ้าควาย นะครับนะที่มีประสิทธิภาพ แล้วประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะครับนะ วันนี้ลุงบุญส่ง ก็จะให้รายละเอียด เกี่ยวกับ การให้หญ้านะครับนะของควายที่ อ่า เขาเรียกว่าเป็นควายฝูงครับนะไม่ใช่ควายที่ อ่า เราจะเลี้ยง เพื่อเอาเนื้อหรือ เลี้ยงเพื่อ อ่าในเรื่องของ อ่าการ ให้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ โดยเฉพาะนะครับนะถ้าเลี้ยงอย่างนั้นนี้เราก็ อ่าไม่มีควายหลายตัว เราก็พอดูแลได้สะดวกนะครับนะแต่ของลุงบุญส่งนี้ อ่าเป็นการเลี้ยง อ่าเป็นควายฝูงนะครับนะเพื่อที่จะ อาอาศัยเอา อ่า ลูกของควายนะครับนะ อ่าเพื่อที่จะ เป็นรายได้ของ ลุงบุญส่งนะครับนะ อ่าลุงบุญส่งนั้นก็ทดลอง อ่า ผิดพลาดมาก็มีมากมายนะครับนะวันนี้ลุงบุญส่งก็จะให้ ดูข้อมูลว่าที่ลุงบุญส่งปรับเปลี่ยนในเรื่องของการให้หญ้าควายและให้น้ำควาย ให้ ควายอยู่ดีมีสุขนั้นทำอย่างไรขอให้ ลองดูคลิปของลุงบุญส่งเพื่อที่จะเป็น ข้อคิดหรือเป็นแนวทางที่จะท่านได้ไปปรับใช้ในเรื่องของ การเลี้ยงควายหรือเลี้ยงเลี้ยงสัตว์อื่นๆนะครับนะสามารถประยุกต์ใช้กันได้นะครับนะ นี้ปีที่แล้วนั้นลุงบุญส่ง ได้ซื้อรถตัดหญ้ามานะครับนะ พร้อมอุปกรณ์ต่างๆอ่า ก็เป็นเรื่องที่ ใช้งานนั้น ไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพครับเพราะเรา ไม่เข้าใจในเรื่องของการให้ ในเรื่องของหญ้าควายครับ ปีที่นี้ลุงบุญส่งก็ปรับเปลี่ยนใหม่ นะครับปีที่แล้วนั้น ลุงบุญส่งได้ แนะนำลูกชายนะครับนะซึ่งไปตัดหญ้ามานะครับนะ ลูกชายนั้น ก็ไม่ค่อยจะเชื่อพ่อนะครับนะ ตัดหญ้ามาแล้วนั้น ก็แนะนำให้ ลายนะครับนะลายหญ้านั้นเป็น แนวไปก่อน เพื่อที่จะให้ควาย นะครับนะเพราะเป็นควายฝูงหลายตัวนั้นถ้าให้หญ้า เทดำทีเดียวนั้น ควายก็จะกินไม่ทั่วถึงนะครับนะที่ตัวที่ หวงอาหาร หรือ เขาเรียกว่า ดุควายเพื่อนเดียวกันนะครับนะเขาก็จะขวิด ไม่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นั้น ก็หนีกระเจิดกระเจิงไปนะครับนะ ควายที่ ไม่ค่อยจะ ต่อสู้เพื่อการอยู่การกินนั้น ก็ไม่ค่อยจะได้กินหญ้าครับ นี่คือปัญหาในเรื่องของการให้อาหารควายที่ไม่ทั่วถึง นะครับนะผลที่สุด ควายที่ไม่ได้กินหญ้า ก็ไม่อ้วนท้วน นะครับนะลูกควายก็โทรมผอม นะครับนะเพราะ แม่ควายบางตัวนะครับที่ไม่สู้ควายด้วยกัน ก็พยายาม หลีกหนีนะครับนะ อ่า ก็ไม่ได้รับหญ้าโดยทั่วถึง แม่ก็ผอม นะครับนะลูกก็ไม่ค่อยมีน้ำนม ผลที่สุดนั้น การได้เครื่อง จากเครื่องกลมาแทนที่ควายจะอ้วน กับ ควายผอมลงเพราะให้อาหารไม่ถูก แล้วคัดสรรตัดหญ้ามาไม่ถูก นะครับนะที่ควายชอบกิน นี่คือปัญหาที่ ผ่านมาแล้วก็ประสบ ในเรื่องของ อการให้อาหารสัตว์ ที่ เป็นปัญหาก็คือลูกชาย ไม่ยอมเชื่อฟังพ่อนั่นเอง นี่คือปัญหาครับนะในเรื่องของการบริหารงานในเรื่องของการดำเนิน การ พัฒนาอาชีพหรือดำเนินชีวิตและการเลี้ยงชีพของตัวเอง นี้ก็เป็นเป็นปัญหาอย่างมาก นะครับนะที่เราจำเป็นที่จะต้อง พยายามทุกวิถีทางที่จะต้อง ให้ คนรุ่นใหม่ นะครับนะ ที่ไม่ค่อยมีประสบการณ์ครับนะ ต้อง หันมารับฟัง พ่อแม่ที่มีประสบการณ์ แนะนำ นะครับนะถ้าใครได้ลูกที่เชื่อฟัง หรือทำตามคำแนะนำนั้นก็จะง่ายขึ้นมากครับนะ ไม่ต้องจำเป็นที่จะต้อง อ่าเสียหายในเรื่องของ การดำเนินอาชีพนะครับนี่ถือว่าลุงบุญส่ง ปีที่แล้วนั้นถือว่า ขาด ในเรื่องของขาดทุนในเรื่องของ การ ทำฟาร์มควายในเรื่องของ อความ เขาเรียกว่าเจริญเติบโตของควายนั้น รู้สึกว่า ไม่เจริญเติบโตเท่าที่ควรนะครับนะยิ่งร้ายนั้นก็คือควายนั้น สู้ผอมลง นะครับนะ ไม่อ้วนท้วนเหมือนกับลุงบุญส่งที่ใช้ เครื่องมือในเรื่องของ เครื่องตัดหญ้าด้วยแรงคน ลุงบุญส่งก็เลี้ยงมานะครับ เจ็ดสิบแปดสิบ ตัวเหมือนกัน ก็ทำให้ ควายนั้นอ้วนท้วนสมบูรณ์ดี แต่มาได้ อุปกรณ์เครื่องมือแต่ ควายของลุงบุญส่งนั้นกลับไม่ค่อยอ้วนนั้นลุงบุญส่งต้องมาทบทวน วันนี้ก็จะให้ดูในเรื่องของความ เขาเรียกว่า ความพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาในเรื่องของการผิดข้อผิดพลาด นะครับนะ ลุงบุญส่งก็กระจายนะครับนะให้ลูกชายนั้นกระจายหญ้า นะครับนะที่ลุงบุญส่งให้ดูนี้นี่ในเรื่องของ อการให้หญ้าที่ถูกต้องนะครับนะเพราะควาย หลายตัวนั้นถ้าเขากินหญ้ารวมกันถ้าไม่อยู่ห่างกันนั้น ตัวไหนที่ เขาเรียกว่า หวงอาหาร ก็จะขับไล่ ตัวที่จะมาร่วมกินด้วย ไอ้ที่กลัวก็ไม่ได้กิน นะครับนะ ก็เป็นปัญหาในเรื่องของการเจริญเติบโตของควายนะครับนะ นี่ก็เป็นปัญหาในเรื่องของการให้อาหาร นะครับนะ ของควายในเรื่องของหญ้า นะครับนะ ในเรื่องของการคัดสรรหญ้านั้นก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ คนที่ไม่รู้ ไม่เข้าใจ นะครับนะควายหญ้าที่กิน หรือที่ชอบหรือไม่ชอบ ก็ เรียกว่า ปั่นหรือตัดออกมาโดยที่ ไม่คำนึงถึง ควายที่ชอบกินหรือไม่ชอบกิน ก็เป็นปัญหาอีกเช่นเดียวกันนะครับนะทำให้ในเรื่องของ อการ เลี้ยงดู นะครับนะไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ผลตามที่เราต้องการนั้น ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ นี่ลุงบุญส่งให้ดูในเรื่องของ อวิธีการที่ปรับเปลี่ยน นะครับนะการให้หญ้าควาย นะครับนะ อ่าก็ อ่าเป็นเรื่องที่สำคัญ ครับนะนี่ สมัยที่ลุงบุญส่งยังใช้เครื่อง ตัดด้วยแรงคนนะครับนะแล้วก็ ลุงบุญส่งเอาหญ้าลงนั้นลุงบุญส่ง ก็กระจายลักษณะอย่างนี้ นะครับนะควายก็ ไม่ ไม่ผอมโทรม นะครับนะ ก็อ้วนอยู่ในระดับใกล้เคียงที่ลุงบุญส่งให้ดูเห็นนี้ นี่เป็นเรื่องที่ปรับใช้ในเรื่องของแนววิธีการ นะครับครั้งแรกนั้น ก็ อ่า มีลูกชายมานั้นก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่คุ้นเคยในเรื่องของ อ่าประสบการณ์ในเรื่องของการให้อาหารสัตว์ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนครับ นี่คือในเรื่องของการพัฒนาอาชีพหรือพัฒนาฟาร์มครับ ลุงบุญส่งก็จะ ให้ ข้อมูลเป็น ข้อๆนะครับนะดังนี้ครับนะในเรื่องของ การพัฒนา ฟาร์มควายหรือฟาร์มสัตว์อื่นๆนั้น ก็ จะไม่แตกต่างกันมากนักนะครับนะในเรื่องของความ เขาเรียกว่า ความรักของอาชีพนั้นๆ เป็นจุดที่สำคัญครับ อ่าในเรื่องของ อ่า การให้อาหารสัตว์ไม่ว่าสัตว์ประเภทไหนเราก็เลือกดูว่าสัตว์ประเภทนั้นเขาชอบการ หรือชอบกิน ความเป็นอยู่อย่างไรนั้นเราก็ต้องศึกษาในเรื่องของ อ่าชีวิตความเป็นอยู่เขาก่อน นะครับนะแล้วก็ ความรักเป็นอันดับแรกนะครับนะรักในเรื่องของ อาอาชีพนั้นๆนะครับนะ อ่าก็เป็นในเรื่องของ อ่าการสนใจนั่นเองนะครับนะ อ่า ก็วิธีการง่ายๆนะครับนะการให้อาหารก็ในเรื่องของ การ ให้หญ้าให้น้ำ อ่า แล้วก็ ให้ อยู่นอนพักร้อนพักร่มอยู่ในร่มนะครับนะ ภายใต้ภายใต้ต้นไม้ที่มีร่มรื่นอาศัยให้ควายนั้นได้นอนพักผ่อนแล้วเคี้ยวเอื้อง เพื่อที่จะ ให้ควายนั้นคลายเครียด แล้ว มีความสุขอยู่นะครับในเรื่องของการกินอยู่นะครับนะ แล้วก็ มีอาหารเสริมที่สำคัญนั้นก็คือในเรื่องของพวกเกลือแร่นะครับนะ ที่จะต้อง มาผูกให้ควาย ได้ เป็นอาหารเสริมเติมในของการแร่ธาตุต่างๆนี่ก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับในเรื่องของ การเจริญเติบโตนะครับนะที่ จำเป็นที่จะต้อง ดูแลใจใส่ นะครับนะอย่างใกล้ชิด นะครับนะ ที่สำคัญนั้นอีกประการหนึ่ง นะครับนะไม่ว่าอาชีพไหนๆครับนะต้องมีหลักเขาเรียกว่า หลักคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองนะครับนะ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญครับนะถ้าเราไม่มีหลัก ศีลหลักธรรมตรงนี้นั้น ค่อนข้างที่จะ ประสบความสำเร็จยากครับคนที่ประสบความสำเร็จไม่ว่าอาชีพไหนๆนะครับนะต้องมีในเรื่องของ หลักศีลหลักธรรมครับ นะครับนะของพุทธศาสนานั้นก็คือในเรื่องของ อ่าหลักศีลห้าครับนะ ศีลห้านั้น มันเป็นในเรื่องของการงดเว้นนะครับนะในเรื่อง เอ่อในเรื่องที่เราจำเป็นที่จะต้อง อ่า ที่จะต้อง อ่าเขาเรียกว่า ฝึกนิสัยของตัวเองนะครับนะงดเว้นในเรื่องของ หนึ่งนะครับนะเว้นจากการฆ่านะครับนะ การฆ่านี้ลุงบุญส่งก็ประยุกต์นะครับนะ พุทธศาสนานั้นเว้นจากการฆ่าสัตว์ แต่ลุงบุญส่งนั้นประยุกต์ในเรื่องของ เว้นจากการฆ่านิสัยที่ไม่ดีของลุงบุญส่งนั้นออกไป นะครับนะนิสัยที่ไม่ดีนั้นท่านก็คงจะรู้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนะลุงบุญส่งก็จะไม่ลงรายละเอียด นะครับนะ อ่าก็สองนั้นก็คือเว้นจากการลักทรัพย์ นะครับนะอ่าลักทรัพย์นั้น ก็ อ่าในเมื่อไปลักของคนอื่นนะครับนะแนวทางกฎหมายจับได้ไล่ทันนั้น ท่านก็จะต้องเสียอิสรภาพถูกติดคุกติดตารางและก็ตัวเองนั้นก็ขาดรายได้ในเรื่องของ การทำมาหาเลี้ยงชีพนี่ก็คือการเว้นนะครับนะ จากการลักทรัพย์สองนั่นก็คือเว้นจากการ สามนั่นก็คือการเว้นจากการประพฤติผิดในกาม ข้อนี้นั้นลุงบุญส่งขอ อ่า ขอให้ ท่านตรงตระหนักไว้ มากทีเดียวนะครับนะในเรื่องของการประพฤติผิดในกามในเรื่องของ อ่าการไม่เพียงพอต่อเขาเรียกว่า กาม อารมณ์หรือกามกิเลสนะครับนะในเรื่องของ อ่าผิดหลักศีลตัวนี้นั้นรุนแรงมากนะครับนะใครที่ อ่าควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับนะมากมายมาก อ่า เขาเรียกว่า อ่าไม่รู้จักเพียงพอต่อความใคร่ หรือกามตัณหากามกิเลส ในเรื่องของ อ่าไม่เพียงพอต่อ อ่ากามอารมณ์นะครับนาที่มีความแปรปรวนแปรปรวนและก็ อ่า มาก นะครับนะมากด้วยกามอารมณ์หรือ อ่าในเรื่องของ ทางเพศนะครับนะมีความไม่เพียงพอและรุนแรง ตรงนี้นั้นลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดว่า ถ้าท่าน มีความ เขาเรียกว่ามีความรุนแรงทางทางเพศและมีความไม่เพียงพอทางเพศนั้น เป็นปัญหามากนะครับในสังคมปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ การมีกิ๊กการมีเพศสัมพันธ์ซ้ำซ้อนหรือไม่เพียงพอต่อในเรื่องของ อ่าในเรื่องของทางเพศอันตรายมากครับ ท่านไม่ หักห้ามไม่ อ่างดเว้นในเรื่องของศีลข้อนี้นั้น ท่านอาจจะตกนรกทั้งเป็นนะครับนะถ้าท่านไม่หักห้ามตัวเองไม่ ละเมิดศีลในข้อสามแล้วท่านก็จะมีความสุขความสำเร็จ นะครับนะการมีชีวิตคู่นั้น ก็จะ ไม่ตกนรกทั้งเป็นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนั้นลุงบุญส่งขอให้ข้อคิด นะครับนะเพราะลุงบุญส่งนั้นก็ได้ผ่านจุดตรงนี้มา ก็พยายาม ที่จะต้อง นะครับขจัดในเรื่องของความไม่เพียงพอหรือความไม่พอเพียงในเรื่องของ อ่ากามกตัณหากามกิเลสหรือ อ่าในเรื่องของ ความผิดศีลในเรื่องของข้อสามครับนี่ลุงบุญส่งขอฝากนะครับนะถ้าหากว่า ท่าน ยังมีในเรื่องของการประพฤติผิดในเรื่องของ อ่าศีลในข้อสามนั้นอันตรายมากครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินทองหรือ สถาบันครอบครัวนั้นก็อาจจะ มีความแตกแยกมีความ ล่มสลายนะครับนะชีวิตครอบครัว นะครับนะนี่ลุงบุญส่งขอฝากเป็นข้อคิดในเรื่องของศีลข้อสามครับ ต่อมาครับศีลข้อสี่นี้ลุงบุญส่งวันนี้ก็จะลงรายละเอียด นะครับนะอีกนิดหนึ่งนะครับนะเพราะว่าการพูดเท็จการพูด นะครับนะ อ่า ไม่เป็นความจริงนะครับเป็นการพูดโกหกหลอกลวงเป็นการพูด เพื่อให้แตกความสามัคคีเป็นการพูดให้ ทำลายนะครับนะ ไม่ว่าคนอื่น พี่น้องหรือสังคม หรือประเทศชาติครับอันตรายมากครับถ้าเราไม่มี ความในเรื่องของ ซื่อสัตย์สุจริตในเรื่องของการพูด ตรงไปตรงมาคือพูด ให้ สร้างสรรค์พูดให้มีแรงบวกพูดให้คนรักกัน ก็จะเป็นการพูดที่ทำลายตัวเองเหมือนกับที่ท่านทำลายสังคมทำลายครอบครัวทำลายคนอื่นๆ ท่านก็ ทำลายตัวเองโดยอัตโนมัติครับนี่คือในเรื่องของการพูดเท็จครับนะเราต้องพูดความจริงต่อกันพูดให้กำลังใจกันพูดให้ อ่ามีความสามัคคีกันพูดให้ในเรื่องของ เขาเรียกว่าให้ความรู้ซึ่งกันและกันแลกเปลี่ยนนะครับนะเรียนรู้ด้วยกัน นะครับเพื่อที่จะพยุงตัวเราเองและพยุงครอบครัวพยุงประเทศชาติให้เดินหน้าไปได้พัฒนาในเรื่องของใช้หลักศีล นะครับนะข้อที่สี่นี้เข้ามาช่วย ก็จะเจริญ ได้ทั้งตัวเองและ ครอบครัวประเทศชาตินะครับนะนี่คือในเรื่องของการ รักษาศีลเว้นในเรื่องของข้อที่สี่ครับ ต่อไปครับข้อที่ห้าวันนี้ลุงบุญส่งก็จะลงรายละเอียดนะครับนะอีกนิดหนึ่งนะครับนะ สุราเมรยะนะครับนะสุราเมรัยนั้นเป็น ในเรื่องของ การเอาน้ำเมามาใส่ตัวเองเพื่อที่ จะระงับในเรื่องของ อ่า ความเขาเรียกว่าคลายเครียดแต่จริงๆนั้นถ้าเราดื่มเพื่อเพื่อสุขภาพเพื่อ อ่าเป็น อ่าเขาเรียกว่า โอสถ ถ้าดื่มได้ในลักษณะนี้อ่าไม่ขาดสติไม่ อ่าทำให้ครอบครัวเดือดร้อนตัวเองเดือดร้อนอันนี้ก็เป็นอยู่ในเรื่องของ อ่าวิสัยในเรื่องของอ่าการรักษา นะครับนะโรคบางชนิด ก็ใช้ในเรื่องของ อ่าสุรานั้นก็พอที่จะ อนุโลมได้ครับนะนี่ก็คือในเรื่องของ ศีลข้อที่ห้าแต่ที่เลวร้ายที่สุดนั้นก็คือท่านดื่มจนขาดสติดื่มจน อ่าลืมตัวเองขาดจนอ่าสร้างปัญหาให้กับ สังคมสร้างปัญหาให้กับครอบครัวสร้างปัญหาให้กับ ทุกส่วนของในสังคมนี้นั่นก็คือศีลข้อห้าครับ อันตรายมากครับถ้าท่านงดเว้นและไม่ดื่มเลยนั้นเป็นดีที่สุดครับ ต่อมาครับนะในเรื่องของต้องประยุกต์ใช้ในเรื่องของหลัก นะครับนะ เศรษฐกิจพอเพียงครับของรเก้า นี้ก็เป็นเรื่องของที่สมควรที่จะต้องดำเนินนะครับนะเอาหลัก เศรษฐกิจพอเพียงนั้นมาประยุกต์ใช้ผม วันนี้ก็จะไม่อธิบายย่นย่อหรืออธิบาย ลงรายละเอียดครับนะเพราะว่าเราต้องใช้เวลาอีกพอสมควรในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง แต่ถ้าเราวิเคราะห์เราอ่า หันมาสนใจเพื่อที่จะเรียนรู้เพื่อที่จะ ทำให้ตัวเองนั้นประสบความสำเร็จนั้น ก็หนีไม่พ้นในเรื่องที่ลุงบุญส่งได้พูดมาก็ใช้ในเรื่องของ อ่าวิถีทางในเรื่องของ การดำเนินชีวิต ที่จะต้องปรับเปลี่ยน แก้ไข จุดที่บกพร่องจุดที่ ทำไปแล้วนั้น มันไม่มีผลดีต่อธุรกิจหรือไม่ผลดีต่อภายในตัวเองและครอบครัว เราก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ครับเพราะอยู่ที่ตัวเราเองนะครับนะ ที่จะต้องพัฒนาที่จะต้องแก้ไข ไม่ว่าอาชีพไหนๆก็จะต้อง อ่ามีทั้งผิดและถูกที่เราดำเนิน นะครับนะในอาชีพของตัวเอง แต่ผิดแล้วนั้นถือว่าเป็นบทเรียนผิดแล้วนั้นก็ถือว่าเป็นในเรื่องของประสบการณ์ อ่าเพื่อที่จะมาปรับปรุงให้เป็นแนวทางที่ถูกที่เราต้องการที่เราจำเป็นที่จะต้อง อ่า ปรับประยุกต์ใช้ทุกวิธีทางที่ให้เรานั้นอยู่รอดปลอดภัยแล้วมีความ อ่า สำเร็จและมีความสุขในเรื่องของอาชีพการงานทุกเรื่องอยู่ที่ตัวของเราเองนะครับนะไม่ใช่อยู่ที่คนอื่น อ่าไม่ใช่ ให้ใครมานะครับนะ อ่า เขาเรียกว่า มาบังคับเราให้ทำแต่ตัวเราเองต่างหากที่จะต้องบังคับตัวเราเองให้ดำเนินไปในสิ่งที่เราต้องการ นั่นก็คือ อ่าความสำเร็จในเรื่องของด้านอาชีพความสำเร็จในเรื่องของการ อ่า การใช้การจ่ายนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญครับให้อยู่ใน ในเรื่องของ รายรับรายจ่ายที่เราใช้แล้ว ได้มาแล้วก็ใช้ให้มีเหลือเก็บนะครับนะเขาเรียกว่าเก็บหอมรอมริบ เพื่อที่ให้ดำเนิน อาอาชีพของเรานั้นที่จะไม่ต้องตกเป็นหนี้เขาต่อไปนี่ก็มีเงินทุนไว้ บริหารในเรื่องของการดำเนินงานในอาชีพนั้นๆของเราได้ประสบความสำเร็จ ทุกๆอาชีพเราต้องปรับเปลี่ยนวิธีการของตัวเราเองไม่ใช่ไปอาศัย คนอื่นหรือไปอาศัย สิ่งที่คนอื่นๆนั้น โกหกหลอกลวงว่าให้เราจะมีอาชีพร่ำรวยอย่างโน้นอย่างนี้ เราไม่รู้ข้อมูลข้อเท็จจริงแล้วไปเชื่อเขา ผลที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่ คนอื่นๆนั้น หลอกลวงเรา นะครับนะที่หวังที่จะเอาเงินเอาทองเรา ในกระเป๋าเรานั้นออกไปโดยที่เราคิดว่า เขาคงจะสร้างความร่ำรวยให้กับเราแต่ที่ไหนได้ครับ กับสร้างความเป็นหนี้เป็นสินสร้างความ ยากจนให้กับเรานะครับสร้างความผิดหวังให้กับเรา ท่านอย่าเชื่อคนง่ายครับ พุทธเจ้าบอกว่า อย่าเชื่อแต่แม้พุทธเจ้าครับ พุทธเจ้าบอกว่า ก่อนที่จะเชื่อต้องพิสูจน์และกระทำนะครับนะปฏิบัติตามคำสอนขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้รู้ว่าเหตุนี้สิ่งให้เกิดทุกข์สิ่งนี้เกิดให้ อ่า ความสำเร็จสิ่งนี้ ทำแล้วก็เกิดให้มีความสุข ต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองท่านถึงจะรู้ท่านถึงจะเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม ครับขอบคุณครับวันนี้ลุงบุญส่งก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้ครับในเรื่องของ การ อ่า เขาเรียกว่าพัฒนาอาชีพนะครับให้เจริญงอกงาม เพื่อที่จะให้ประสบความสำเร็จนั้นเราต้องมีใจรักเราจะต้องมีความมุ่งมั่น เราต้องมีความเพียรพยายามแล้วหมั่นศึกษาเรียนรู้นะครับนะหมั่นตรวจสอบ อ่าว่าสิ่งไหนทำแล้วเจริญงอกงามสิ่งไหนทำแล้วไม่เจริญงอกงามเราก็รู้ก็ปรับเปลี่ยนใช้ในสิ่งที่ ให้ ในเรื่องของความเจริญงอกงามสิ่งที่ปฏิบัติแล้วถูกต้อง ไม่ผิดในเรื่องของหลักศีลหลักธรรม เราก็จะเจริญก้าวหน้าเราก็ ไม่ต้องเป็นหนี้ใครเราก็จะมีความสุขความเจริญในอาชีพการงานโดยทั่วหน้าครับขอบคุณครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ